สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่รอบรู้
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับน้องนุกกี้อยู่กับผมพี่รอบรู้และน้องนุกกี้ในรายการทางลัดทางเลือกครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเส้นทางต่างๆในกรุงเทพมหานครเพื่อให้คุณผู้ชมไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างรวดเร็วค่ะรวมไปถึงทางเลือกใหม่ในการเดินทางเพื่อช่วยลดการติดขัดของการจราจรบนท้องถนนด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับนอกจากทางลัดและก็ทางเลือกใหม่ๆที่นำให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนใครแล้วยังมีข่าวสารการจราจรที่น่าสนใจมาอัปเดตกันทุกสัปดาห์เลยล่ะครับ
ค่ะและสำหรับสัปดาห์นี้นะคะพี่รอบรู้มีข่าวข่าวอะไรเกี่ยวกับการเดินทางมาอัปเดตกันบ้างคะ
สัปดาห์นี้ยังอยู่กันที่กรมการขนส่งทางบกครับจากในอดีตที่กรมขนส่งทางบกนั้นได้กำหนดให้ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถต้องผ่านการอบรมจากกรมการขนส่งทางบกเป็นเวลาสองชั่วโมงนั้นปัจจุบันครับทางกรมการขนส่งทางบกนั้นได้พัฒนาคุณภาพผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถนะครับด้วยการเพิ่มชั่วโมงการอบรมความรู้ด้านการจราจรและก็การขับขี่ที่ปลอดภัยจากเดิมนะครับสองชั่วโมงที่กล่าวมาเป็นสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อเสริมสร้างความรู้กฎหมายจราจรและวินัยจราจรรวมถึงการขับขี่อย่างปลอดภัยทำให้ประชาชนนะครับต้องใช้เวลาในการติดต่อขอรับใบอนุญาตนั้นเพิ่มขึ้นครับและจากจำนวนผู้ที่ใช้บริการที่มากขึ้นในทุกวันทำให้ต้องรอคิวอบรมและก็ทดสอบเป็นเวลานานดังนั้นนะครับทางกรมการขนส่งทางบกนั้นจึงได้เพิ่มทางเลือกให้ผู้ที่ประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถสามารถจะเข้ารับการอบรมนะครับภาคทฤษฎีกับสถาบันการศึกษาของรัฐที่ทำความตกลงกับกรมการขนส่งทางบกเอาไว้นะครับเพื่อลดความแออัดของจำนวนผู้ที่มาติดต่อราชการภายในกรมการขนส่งทางบกครับโดยผู้ที่ผ่านการอบรมนะฮะจากสถาบันการศึกษาสามารถจะนำใบรับรองเนี่ยแหละครับผ่านการอบรมนะครับมายื่นแสดงเป็นหลักฐานเพื่อขอเข้ารับการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายทดสอบข้อเขียนและทดสอบขับรถกับกรมการขนส่งทางบกนะครับและสำนักงานขนส่งจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศโดยไม่ต้องเข้ารับการอบรมอีกซึ่งหลักสูตรการอบรมจะเป็นไปตามมาตรฐานที่กรมการขนส่งทางบกนั้นกำหนดครับสำหรับสถาบันการศึกษาของรัฐที่ทำความตกลงร่วมกับกรมการขนส่งทางบกในการเปิดหลักสูตรอบรมให้แก่ผู้ประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถนั้นมีทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเลยนะครับสำหรับส่วนกลางขณะนี้เปิดอบรมแล้วหกแห่งได้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครนะครับโดยผู้ที่สนใจสามารถจะสมัครเข้าอบรมได้ที่สถาบันการศึกษาดังกล่าวโดยตรงนะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ห หนึ่งถึงห้า และในส่วนภูมิภาคสามารถสอบถามรายชื่อสถานศึกษาที่เปิดหลักสูตรอบรมใบอนุญาตขับรถได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทุกแห่งเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่รอบรู้คะสำหรับสถาบันนะคะที่เปิดให้อบรมหลักสูตรดังกล่าวนะคะอย่างที่พี่รอบรู้ได้บอกไปนะคะทั้งสิ้นหกสถาบันด้วยกันค่ะแต่ละสถาบันนะคะก็เปิดให้อบรมจำนวนวันแตกต่างกันไปค่ะบางสถาบันนะคะเปิดให้อบรมกันทุกสัปดาห์ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงห้า ค่ะและสำนักงานขนส่งจังหวัดทุกแห่งเลยล่ะค่ะ
และนี่ก็คือสาระที่พี่รับรู้นำมาฝากกันในวันนี้ครับน้องนุกกี้และคุณผู้ชมงั้นเราไปชมตัวอย่างรายการในวันนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมอาสาพาคุณผู้ชมไปซอกแซกตามเส้นทางต่างๆในกรุงเทพมหานครเช่นเคยครับแต่ก่อนที่เราจะออกเดินทางกันนั้นผมขอแนะนำว่าเราควรเตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางเพื่อลดเวลาการเดินทางกันนะครับวันนี้ผมขอแนะนำแอปพลิเคชันดีๆพิมพ์คำว่า บี เอ็ม เอ Live Traffic ก็สามารถ search และก็โหลดมาใช้งานได้เพียงเท่านี้นะก็เหมือนย่อถนนทุกเส้นทางของกรุงเทพมหานครมาไว้บนมือถือเราแล้วล่ะครับ สำหรับสถานที่ที่พี่รับรู้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปในวันนี้นะครับจะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับสถานที่แห่งนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับ นี่แค่ตัวอย่างรายการนะครับเห็นแล้วเนี่ยอยากจะออกเดินทางกันเลยใช่ไหมล่ะครับ
ใจเย็นๆกันก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะได้ออกเดินทางกันแน่นอนค่ะแต่ก่อนออกเดินทางนะคะเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ